สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอีกรอบครับผม ก็วันนี้ก็ มารีวิว ผมได้เปลี่ยนยางใหม่ครับ ตัวนี้เป็นยี่สิบคูณหนึ่ง คูณสองจุดหนึ่งสองห้า เป็นยางใหญ่ครับ ตัวแรกเป็นยางเล็กๆครับหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าตัวแรกครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่แล้วครับ แล้วก็ ทำสีล้อใหม่ครับ สีฟ้าครับ สีน้ำเงินหรือสีฟ้านี่แหละ กล้องหน้าครับ ทำใส่ตะเกียบใหม่ครับ แล้วก็ทำดีด ดีดเบรกครับ ดีดดีดหน้าครับ ใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ ได้เลยครับผม ก็ประมาณนี้ครับ รูปทรง ไม่มีอะไรมากครับ ทำสีแล้วก็แปลงดีดเปลี่ยนยาง แค่นี้ครับ ระบบก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วครับ เป็นหกสิบ หกสิบโวลต์แล้วครับผม กล่องก็เป็นกล่องแดงครับ พันห้าร้อยวัตต์ครับ พันห้าร้อยวัตต์ เป็นกล่องแดงครับ ประมาณนี้ครับผม จะเปิดให้ดูกล่องอีกทีครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นกล่อง ดี ซี ทู ดี ซี ครับ มันจะแปลงไฟจาก หกสิบ ให้เหลือ สิบสอง โวลต์ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้ชาร์จเต็มไฟจะอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปด ครับ ไฟยังเต็มอยู่ตอนนี้ แบต ก็ประมาณนี้ครับ